ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องควาย Channel นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม OnlyRockets นะครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับ สำหรับเกม OnlyRockets นะครับ เป็นเกมแนวตะลุยอวกาศนะครับ ที่ให้ผู้เล่นนะครับเปรียบเสมือนเป็นคนใน NASA เลยนะครับ ปล่อยจรวดออกไปสำรวจทรัพยากรในพื้นที่ต่างๆ โดยตัวเกมนะครับจะมาในรูปแบบของเกม4เหรียญนะครับ ซึ่งแต่ละเหรียญนะครับจะมีความสำคัญที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับรันอยู่บน waxchain นั่นเองนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับทางตัวเกมมีการจัดกิจกรรมต่างๆ มากมายให้เข้าร่วมด้วยนะครับใน community ของตัวเกมนะครับ และก็มีการปล่อยขาย Premium Pass อยู่ตลอดเลยนะครับ ยังไงก็เข้าร่วมในส่วนของ community ของตัวเกมเพื่อติดตามข่าวสารไว้ก่อนก็ดีนะครับ ถ้าหากผู้เล่นคนไหนนะครับที่สนใจจะเล่นเกมนี้นะครับสำหรับรูปแบบ tokenomics ของตัวเกมนี้นะครับสำหรับเกม OnlyRockets นะครับทรัพยากรภายในตัวเกมนะครับมี 4 ประเภทนะครับหรือ 4 เหรียญนั่นเองนะครับคือโลหะคริสตัลพลังงาน และก็ข้อมูลเนี่ยนะครับ ผู้เล่นแต่ละคนนะครับสามารถแลกเปลี่ยนทรัพยากรกันได้นะครับ และในการรับทรัพยากรแต่ละอย่างนะครับ ผู้เล่นจำเป็นต้องทำการปล่อยจรวดนะครับออกไปสำรวจแล้วก็เก็บเกี่ยวทรัพยากรจากพื้นที่ต่างๆนะครับ โดยจรวดนะครับก็จะมีประเภทที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับสำหรับตัวเกม OnlyRockets นะครับผู้เล่นสามารถจัดการกลยุทธ์ของผู้เล่นได้เองนะครับไม่ว่าจะเป็นการขุดทรัพยากรบางอย่างนะครับและก็นำไปปรับปรุงจรวดหรือพัฒนาหลาย ๆ ด้านไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อเพิ่มความสมดุลในการเล่นนั่นเองนะครับ ทำให้เกิดการผลิตที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง ระบบนี้นะครับจะทำให้ผู้เล่นนะครับได้อิสระจากการผันผวนของราคาตลาดนั่นเองนะครับ ในส่วนของทรัพยากรภายในตัวเกมนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับมี 4 อย่างนั่นเองนะครับ คือโลหะ คริสตัล พลังงาน และก็ข้อมูลเนี่ยนะครับ ในส่วนของโลหะนะครับเป็นวัสดุสำคัญมากเลยนะครับสำหรับการสร้างจรวดใหม่นะครับ สามารถรับได้จากการปล่อยจรวด Cargo Rocket นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของคริสตัลนะครับเป็นวัตถุดิบที่ใช้สำหรับการผสมโลหะ เพื่อใช้สำหรับการสร้างจรวดใหม่นั่นเองนะครับ สามารถรับได้จากการปล่อยจรวด Harvester นะครับ และอย่างต่อไปนะครับพลังงานนะครับเป็นทรัพยากรที่ใช้ในการเติมเชื้อเพลิงนี่นะครับสำหรับจรวด และการสร้างจรวดใหม่นะครับก็จำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานเช่นกันนะครับ สามารถรับได้จากการปล่อยจรวด Explorer Rocket นั่นเองนะครับ และอย่างสุดท้ายเลยนะครับข้อมูลนะครับจรวดต่างๆนะครับจำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลนะครับเพื่อให้จรวดสามารถไปขุดทรัพยากรต่างๆ ได้นะครับ และในการสร้างจรวดใหม่นะครับก็จำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานเช่นกันนะครับสามารถรับได้จากการปล่อยจรวด Harvester Rocket นะครับ ก็ 4 ทรัพยากรหลักๆของตัวเกมนะครับมีคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถลองเลื่อนลงมาด้านล่างดูนะครับว่าภายในตัวเกมนะครับมีจรวดอะไรบ้างนะครับอันนี้นะครับจรวด Cargo นะครับด้านซ้ายมือ ด้านขวามือนะครับ Scout นะครับ ด้านล่างซ้ายนะครับจะเป็น Explorer นะครับส่วนด้านขวานี้นะครับจะเป็น Harvester นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของเหรียญนะครับว่าจรวดแต่ละลำนะครับสามารถไปขุดทรัพยากรอะไรได้บ้างนะครับเพื่อนๆสามารถดูได้ใน White Paper นะครับหรือภายในหน้าเว็บไซต์ของตัวเกมนั่นเองนะครับ ภายในตัวเกม OnlyRockets นะครับเกมนี้นะครับมีระดับของจรวดที่หลากหลายมากเลยนะครับโดยวิธีการอัพขั้นนะครับผู้เล่นจำเป็นต้องนำการ์ดระดับเดียวกันนะครับมาผสมรวมกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับระดับ Common ระดับ 1 นั่นเองนะครับให้เพื่อนๆนะครับนำ Common 3 ใบนะครับมาผสมรวมกันนะครับ ก็จะรับ reward ออกมาเป็น Common ระดับ 2 1 ใบนั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับใช้ระดับ Common 4 ใบนะครับมาผสมรวมกันนะครับเพื่อนๆจะได้รับเป็น reward อยู่ที่ Common ระดับ 2 2 ใบนั่นเองนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แต่ที่มันแตกต่างกันนะครับระหว่างวิธีการใช้วัตถุดิบ3ใบกับวิธีการใช้วัตถุดิบ4ใบนะครับซึ่งถ้าหากเพื่อนๆนะครับใช้แค่3ใบใช่ไหมครับมันมีโอกาสที่เพื่อนนะครับจะเลื่อนระดับด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ reward ที่จะได้รับเป็น rare นะครับอยู่ที่ 10% Epic นะครับอยู่ที่ 1%นั่นเองนะครับแปลว่านะครับถ้าหากผู้เล่นคนไหนนะครับต้องการ safe safe นะครับก็ใช้4ใบนะครับจะได้รับ reward มาเป็น2ใบนั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับต้องการที่จะลุ้นนั่นเองนะครับให้เพื่อนนะครับผสมแค่3ใบนะครับเพื่อที่จะลุ้นไปเป็นระดับ rare หรือเป็นระดับ Epic นั่นเองนะครับสำหรับ roadmap ภายในตัวเกมนะครับตอนนี้นะครับอยู่ใน stage ที่2นะครับเป็นการสร้าง NFT ต่างๆภายในตัวเกมนะครับทางตัวเกมได้มีการจัดกิจกรรม whitelist และทำการขาย premium pass เรียบร้อยแล้วนะครับทางตัวเกมนะครับจะเปิดให้ผู้เล่นนะครับได้เล่นในช่วง quarter ที่3นะครับหรือ stage ที่4นะครับยังไงก็สามารถเข้าร่วม community ของตัวเกมนะครับเพื่อติดตามข่าวสารการขายต่างๆ ได้นะครับ สำหรับเกม OnlyRockets นะครับเป็น Metaverse ของ Only Space นะครับซึ่ง Only Space นะครับมีหลากหลายเกมอยู่ในเครือนะครับอาทิเช่น Wall Space และ Urban Space นะครับเป็นต้น เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของรายละเอียดของบริษัท Only Space กันดีกว่านะครับ ให้เพื่อนกดเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ onlyspace.company นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นว่านะครับในเครือของเขานะครับมีเกมอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้มีเกมหลักๆอยู่ 4 เกมนะครับคือ Wall Space Only Rocket นะครับ Urban Space แล้วก็ Escape from Sela นะครับเขาบอกเอาไว้ว่านะครับถ้าหากเพื่อนๆนะครับเข้าร่วมโครงการ Metaverse ของ Only Space นะครับจะได้รับโบนัสหรือผลประโยชน์ต่างๆ มากมายเลยนะครับ เช่น A นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกที่จะเล่นเกมในโปรเจกต์ของเขาเกมไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเข้าเล่นเกมใหม่ๆที่เปิดได้เลยนะครับ B นะครับเพื่อนๆที่เข้าร่วมเกมแรกๆของโปรเจกต์นะครับจะมีโอกาสได้รับสิทธิพิเศษต่างๆนะครับของเกมใหม่ๆได้มากกว่านี่นะครับยกตัวอย่างเช่น Whitelist อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน C นะครับเพื่อนๆที่มี NFT ของโปรเจกต์ Only Space นะครับจะได้รับโบนัสในการขุดทรัพยากรต่างๆด้วยนะครับตามจำนวนโปรเจกต์ที่เพื่อนเข้าร่วมเลยนะครับ ก็ภายในโปรเจกต์ของ Only Space นะครับมีเกมหลากหลายให้ผู้เล่นได้เล่นเลยนะครับ นั่นก็คือเกมแรกเลยนะครับ อันนี้ Wall Space นั่นเองนะครับ เกมต่อไปนะครับ Only Rocket นะครับ เกมถัดมานะครับ Urban Space นะครับและเกมสุดท้ายของโปรเจกต์นี้นะครับ Escape from Seiya นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบเกมไหนก็ลองเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมในตัวเกมแต่ละตัวเกมดูนะครับเพื่อความแน่ใจในการลงทุนนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากใครมีคำถามสงสัยตรงไหน หรือต้องการให้นำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับหรือถ้าไม่กล้าคอมเมนต์นะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย